โอ๊ยตัวเปียกหมดแล้วเนี่ยทำอะไรสาดน้ำใส่ฉันทำไมกันเนี่ย โอเคทุกคนเอาล่ะสวัสดีทุกคนด้วยนะคะวันนี้เราก็จะมาสาดน้ำวันสงกรานต์ถึงเราจะไม่ได้ใส่เสื้อไอ้วันสงกรานต์มันก็เถอะเพราะว่าขี้เกียจเปลือง Robux แล้วอิน เนี่ยน่าสงสารมากเลยค่ะทุกคนเด็กสมัยนี้คือมันต้องมาสาดน้ำกันแบบออนไลน์นะคะน่าสงสารมากเอาแล้วคือน้ำเล้งลี่ เล้งลี่อย่าขำฉัน เล้งลี่อย่าขำฉันดิโอ้โหนะอะโดนเอาอายอย่า เนี่ยอินมากเลยกับการเล่นน้ำออนไลน์ถึงแม้ว่ามันจะเป็นความฝันลมๆแล้งๆก็เถอะที่เราจะได้เล่นสงกรานต์แบบแท้จริง แต่วันนี้ไม่มีอีกต่อไปแล้วความฝันลมๆ <laughs> ความฝันลมๆแล้งๆนั้นไม่มีอีกต่อไปแล้วนะคะโอ๊ย ใครบังอาจสาดน้ำใส่เอ้ยใครคุณไก่กะอย่านะอย่านะคุณไก่กะ <laughs> ดูเรียกไก่กาก็ไม่รู้ นี่แน่ เด็กใหม่ก็ โดนด้วยดิ เอ้ยพี่ฟ้าทำอะไรอ่ะ เอ้าทำไมอ่ะกินของไม่บอกกันเลยอ่ะ คืออะไรเนี่ย กีตาร์หยิบได้ไหม เอ้ย ไม่เอาละ กีตาร์ มันไม่ฟรีงั้นฉันไม่เอาละ เอาไปไหนกันอะหมูกระทะ กำลังอยากกินพอดีเลยหมูกระทะเฮ้ยพี่ฟ้าหยิบขึ้นมาด้วยล่ะเฮ้ยมันหยิบได้ด้วยอะค่ะ คลิปหน้าผมจะพาพี่คอมกระตุกเนี่ย ต้องระวังคุณไก่กาไว้ให้ดีเพราะว่า คุณไก่กาเนี่ยชอบป่วนอะไรในคลิปเราก็ไม่รู้ป่วนแบบไม่ใช่ป่วนนะคะแบบดูไม่ออกว่าป่วนหรือว่าไม่ป่วนนะคะเหมือนไม่ได้ป่วนนะคะแต่ก็ป่วนเอง งงใหญ่ละ เวอร์ใหญ่ละ โอ้โห เดี๋ยว เสียวว่าไม่กล้าออกไปหน้านี้เลย ตอนนี้คือหยิบของอะไรไม่ได้นะคะ ปัญหาอยู่ที่กระเป๋าเต็มเนี่ยเข้าดิสไหมวัยรุ่นไม่เข้าขอบคุณค่ะ เฮ้ยชิงช้าสวรรค์ไม่ใช่ขอโทษเรียกผิด โอ๊ยน่ารัก เอ้ย โอเค โอเค เล้งลี่เธอหัวเราะฉันอีกแล้วอะ
อยากเล่นด้วยอ่ะ
จอยมาดิ เอ้ย คุณไก่กาอย่าทำคอมฉันแหลกเอ้ย iPad เอ้ยยังไงมันก็กระตกได้เหมือนกันนั่นแหละโอ้ยต้องเติมน้ำแล้วเนี่ยเห็นไหมมันฉีดน้ำหมด
มันมี
น่ะ
ปืนฉีดน้ำฟรีเปล่าอ่ะ
น้ำหมดอ่ะ น้ำหมดอ่ะ โอเคทุกคน
ปืนฉีดน้ำฟรีเปล่า
ฟีดี้โอ้
เฮ้ยจริงเหรอ
เนี่ย
อ่า
เอาเราหายไปไหนกันหมดอ่ะ เธอฉันจะไปหาพี่ฟ้าแล้วพี่ฟ้าหายตัวไปไหนเนี่ย
อ้าว
ไม่เป็นไร
แล้วเธออยู่ไหนอ่ะ
เดี๋ยวโอ๊ยอันนี้ไง เจอสาดน้ำคือทุกคนเราจะเล่าประสบการณ์ตอนอนุบาลที่เราไปเล่นน้ำที่โรงเรียนให้ฟังนะคะปืนฉีดน้ำคือพังด้วย น่าเกลียดมากเลยคือตอนนั้นคือแบบเอ้ย พี่ฟ้า
ปืนอยู่ไหนอ่ะ
ลิงลี่เธอมาจริงเหรอเนี่ยฮะ
อยากเล่นด้วยอ่ะ
เดี๋ยวเธอวิ่งมาแบบ
อ๋ออยากเล่นสงกรานต์อ่ะ
เดินน้ำตายใจสลายแหลกลงไปตายเธอแลหรือไง วิเดี๋ยวคือเธอต้องไปรวมกลุ่มกับ การพนัน
เอ้ยน่ารักอ่ะ
เอ้ยน่ารัก
อุ้ยบาร์บีคิวอ่ะ
ไม่ช่วงนี้เขาเรียกหมูกระทะกันแล้วเธอ
บาร์บีคิวอ่ะ
พี่ฟ้านอนกินไม่ดีนะคะเดี๋ยวจะมีอาการกรดไหลย้อย <laughs> นอนกินไม่ดีนะวัยรุ่น
ทำไมฉันมีแต่อะไรเนี่ยโคมไฟแล้วก็อะไรเนี่ยไม้จิ้ม จิ้มปุ๊กอะ แล้วปืนอยู่ไหนอะปืนฉีดน้ำอะ
โอ๊ย ฉีดใส่ฉันโอ๊ย กำลังจะบอกว่าใส่ฉันทำไม เอ้ยพี่ รอด้วยดิ ลิงลี่มาดิ ไหนๆก็เล่น
ไหนอะปืนไม่เห็นมีปืนเลยอะ
เอ้า พี่ฟ้านั่งเรือด้วย นั่งเรือด้วยสิคะ
อืม
เอ้ยนั่งเรือด้วย งอยงอยงอยโอ้ยโอ้ย คุณไก่กามาใบละเฮ้ยตัวเอง ทำไมตัวเองมานั่งแบบนี้ ทำไมมานั่งแบบนี้นั่งยังกับคู่ไรเลยอะตัวเอง
โอ้ย
รักกันแทบตาย
โอ้โห มีซบกันด้วยอ่ะโอ้โห
ทำไมท่างานเป็นแบบนี้เห็นไหมหวานจนคุณไก่กายังต้องถอยหลังเลย
ไอ
โอ้โหเล่นอะไรกันเนี่ย
ซบกันใหญ่เลยอ่ะโอ้
อีอย่างนี่
ซบกันใหญ่เลยนะ
อีอย่างนี่ <laughs> ทำไมอ่ะอีอย่างทำไมงั้นเราเลิกกันเถอะ
อ้าว
สาดน้ำบอกเลิกไม่ใช่ละ เราควรจะเลิกกันมากกว่านะลิงลี่เธอไม่เก่งอะไรแม้แต่นิดเดียวเลย
เธอบอกที่ปืนหน่อยดิปืนเอาจากไหนอะ ปืนยิงอะ
พาลิงลี่ไปเอาปืนหน่อยได้ไหมเธอเดี๋ยวฉันจะฉีดน้ำใส่เธอโอเค
มันไม่เห็น reload water gun มันไม่มีอ่ะอ้อย
3 2 นี่ไง นี่ไง
ทำยังไงอ่ะ
นี่ไง <laughs> นี่ไงฉันฉีดใส่เธออยู่เห็นไหม
อ้า
เต็มหน้าจอเลย
ปืนมาจากไหนอ่ะ
ปืนมาจากไหนหงอตามมาตามมา
อืมฮึ
ลิงลี่เธอวิ่งตามฉันช้าตลอดเลย
อืม
ตามมาตามมา
เธอวิ่งไปไหนอ่ะอ๋อ
เอา
โอเค โอ้ก็เมื่อกี้มันบอก reload water gun แต่มันไม่มีอ่ะ
นี่ มานี่ซุ้มขาอยู่เนี่ย
อ๋อโอเคโอเค โอเคอ้าว
เดี๋ยว ฉันโอเค มันไม่ได้ช่วยอะไรเลยรู้ละ
อ้าว
ใจเกเร โอ๊ย
ไม่มี
ใครฉีดน้ำใส่ฉันอะ <laughs> ฉันน่ะคือวายร้าย ที่จะฉีดน้ำสาดใส่ทุกคนเลย เธอลิงลี่ลิงลี่เอาจริงป่ะเธอจะเอาขันก็ได้
มันไม่มีอ่ะ
นี่ นี่ไงเอา
มันเหมือนมัน error เลยอ่ะ เห็นปะไม่ได้อ่ะ
ลิงลี่กันเธอไม่ต้องเล่นน้ำแล้ว
ไม่
<laughs> ลิงลี่แล้วตอมบัก
โหลเลย จอมบัก
พี่ฟ้าหยิบขันมาเหรอโลโซเกินไปแล้วแบบนี้ไม่ได้ไม่ได้ฉีดน้ำใส่ฉีดน้ำใส่
ไม่น่าเอาอันนี้เลยอ่ะ
โลโซเกินไปไม่เหมาะกับคนที่มี3 Robux หยับพี่เลย
เดี๋ยวฉันขอ ไปนี่ก่อนนะ
โอ้ยโอ้ย
ขอออกแล้วเข้าใหม่ก่อนนะ อ่ะจะปิดคลิปแล้วเหรออ่ะพี่ฟ้า อ่ะ
โอเค
ถ่ายรูปเลยโอเค
เดี๋ยวโอ้โหเพิ่งมาถึงก็คือมันสาดน้ำใส่กันแบบ
ไม่ทันแล้วอ่ะ มาถ่ายรูปเร็วถ่ายรูป
เดี๋ยวฉันจะทำให้รูปมันสวยขึ้นเอง <laughs> ฉีดน่ะ โดยการฉีดน้ำใส่แบบรัวๆ เดี๋ยวฉันจะทำการฉีดน้ำให้มัน ทุกคนคือมีเรื่องเกี่ยวกับวันสงกรานต์จะมาเล่าให้ทุกท่านได้ อย่าบังอย่าบัง ฉันขอสักวันหนึ่งว่าไม่โดนบังได้ไหม ฉันต้องโดนบังทุกวันไม่เคย
คนนั้นคือใครอ่ะขอลายเซ็นพี่ฟ้าอยู่เหรอ
เขียนหา ย ไม่เคยหายไปสักวัน
อ๋อ โอเค ดูดิ จะเล่นปืนฉีดน้ำก็ไม่มี น่ารักอ่ะ
น่ารัก โอเคในที่สุด ขอบคุณมากนะที่วันนี้ฉันไม่โดนบังอ่ะ ไม่งั้นฉันก็คงต้องโดนบังและไม่เป็นจุดสนใจของทุกคน จนถึงทุกวันนี้หรอกขอบคุณค่ะ
เย้
กินหมูกระทะก่อนได้ไหมอ่ะ กินหมูกระทะก่อนได้ไหมอ่ะ นั่นนะ
ตะเกียงมีแค่เนี้ย โอย
เธอ
บายบาย
ไปกินร้านหมูปิ้งก็ได้นะ ฉันกระเป๋าเต็มอ่ะฉันเผลอหยิบมาจน สายตาฉันแบบดูดิ มันก็ดูเป็นแว่นสายตานะแต่แบบไม่ใช่แว่นสายตาละอันนี้น่ารักเกิน ใส่แว่นสายตายังไงให้น่ารักแบบนี้คะ
โอเค บาย
โอเคขอจุ๊บมั่วได้ไหม ขายอีกแล้ว งั้นเธอโปรโมทช่อง Jingjai Channel ที่ปลอมๆของเธอไปเลยป่ะ
อย่าลืมติดตามช่องเล้งลี่ Channel ด้วยนะ
อย่าลืมติดตามช่องฉันด้วยยายซกมก
โอ้
นี่แน่ คือทุกคน
ได้นะ
ถ้าเกิดเราเอาเป็นมุมมองเนี้ยมันก็จะโดนบังถูกปะเพราะฉะนั้นเล่นมุมมองนี้ก่อน เอ้ย นี่แน่
ฉันนั่งแค่น่ารัก
พี่ฟ้าอย่าสาดขันใส่หนูเอ้ย เล้งลี่ด้วยนะ
ดูฉันนั่งเลย
โดนน้ำไปซะ
ไม่
เห็นไหมเละจอเลยอ่ะ
ไม่
จอเปียกแล้วเธอ
สบายอ่ะนั่งแคร่อะ สบายมากอ่ะ
พี่ฟ้า โดนน้ำนี้ไปใช้ขันน่ะมันซกมกเกินไปแล้วผู้ติดตามจะ20,000แล้วคงมีรายได้เยอะอยู่หรอก <laughs> รายได้ฉันไม่ขึ้นสักทีเนี่ย นี่แน่ อันแน่เนี่ย เล็กลี่
หืม
จงรับน้ำวันสงกรานต์ไป
ไม่หนี
เอ้า
หนีมากิน
ไม่อะ
กินอะไรเนี่ย ปิ้งย่าง
ปิ้งย่างปลาเผากุ้งร้อน
สบายเหลือเกิน
กุ้งสดกุ้งแห้งก็มีหมดค่ะ กุ้งร้อนกุ้งสดกุ้งแห้งอะไรก็มีหมดค่ะมีหมดค่ะมีหมดค่ะค่ะค่ะ
ไปก่อนนะ ดีเนาะ
ดีเนาะ
ชอบอ่ะ
เดี๋ยวมาเล่นสงกรานต์อีกอาจจะทำเป็นคลิปสั้นแบบฉีดน้ำเอ้ย
เอ้ยเดี๋ยวเอาตอนที่ฉันโหลดปืนได้ก่อน
ไอ้ นี่แหละอุ้ย
บักโหลดอะไรไม่ได้
ใครเนี่ยสาดน้ำใส่อุ้ยเต็มหน้าเลยอ่ะอุ้ยใครอ่ะ สาดน้ำ เล้งลี่เธอหายไปไหนแล้วเนี่ยไอ้ ใครสาดน้ำใส่หน้า โอ๊ยใครเนี่ยหูทำไมมันโหดร้ายกับฉันจังเลย โหดร้ายกับฉันมากมาก
ฉันไปแล้วนะ
โอ้โหเด้อ
ฮะ
ฉันสาดน้ำใส่เดิน
อ้าย
น้ำหมดละ ก็ขอเล่าประสบการณ์หน่อยแบบ เราเล่นน้ำมาสงกรานต์อยู่ใช่ป่ะก็แบบมีปืนฉีดน้ำของตัวเองแบบใหญ่ๆแบบประมาณเนี้ยกระบอกแบบประมาณเนี้ย
อือหือ
ไม่ได้ใหญ่มาก แล้วก็ พอเล่นไปสักพักนึงเนี่ยคือน้ำมันรั่ว
อะไรนะ
น้ำมันรั่ว
อือหือ
เล็กๆคือน้ำมันรั่วเธอเรามานั่งคุยกันในไอ้นี่ดีกว่า
อืม
ร้าน อะไรสักอย่างนึงเนี่ย
ร้านอะไรเหรอ
ที่มันคือร้านของกินอะ
อ๋อ
ฉันอะเดินให้เธอมันอาจจะดูแบบไม่ค่อยกระทัดรัดเท่าไหร่ แล้วเธอกดบนโต๊ะเนี่ย
อือหือ กดบนโต๊ะเหรอไม่มีให้กดอ่ะ
เอาไม่ต้อง แค่กดไอ้ตรงนี้ แต่ฉันรู้สึกว่าของเธอน่าจะบั๊กแล้วล่ะ
จะบัก มันบักอ่ะ โอเค
โอ้โหเธอกดไม่ได้สักอย่างเลยเหรอ
ใช่
<sighs> ดูดิเขายังกินได้เลย
อ๋อ
ไอ้แบบเนี้ย
ฮะ
ก็คือ นั่นแหละทุกคนคือสาดน้ำอยู่ดีๆแล้วคือแบบน้ำมันรั่วทุกคนแล้วคือแบบสุดท้ายคือปืนมันพังอ่ะทำไมอ่ะ
อ๋อ
โหดร้ายอ่ะไม่เคยมีวันสงกรานต์ที่ดีๆกับเขาบ้างเลย ทำไมปืนมันต้องมาพังตอนแบบอะไรแบบนี้ด้วยก็ไม่รู้อะโหดร้ายมากอะเนาะ เนาะ
ฉันไปแล้วนะ
โหดร้ายมาก
ฉันไปแล้วนะจริงใจเดี๋ยวไว้เจอกันนะ
ได้เลย ไว้เจอกันนะเลงลี่ฉันก็
เดี๋ยวฉันไปซื้อปืนก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาเล่นใหม่
คิด ถึงเธอนะเลง
อ้า
ลี่
นี่อะไรมอไซค์ขี่ได้ปะ
เธออย่าขโมยของเขาเดี๋ยวโดน
จริงเหรอ
จับนี่ไง <laughs> บายบายนะ
บ๊ายบาย
บาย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  นั่นแหละสุดท้ายปืนพังก็ต้องมาใช้ขันแทนนะคะทุกคน เอ้าเฮ้ย ตื้อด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 ื้ออ่ะ เลงลี่หายสาบสูญเฉยอะ